PlayfulRide คลิปนี้ขอพาทุกคนไปไหว้พระที่วัดถ้ำเสือจังหวัดกาญจนบุรีหนึ่งในวัดเก่าแก่ของจังหวัดกาญจนบุรีที่มีพระพุทธรูปปางประทานพรสีทององค์ใหญ่ที่สุดในจังหวัด สำหรับ one day trip ของเราในวันนี้ที่เดินทางมาจังหวัดกาญจนบุรีเรามากับเจ้า Kawasaki Eliminator 400 รถบิ๊กไบค์ที่ขายดีที่สุดในประเทศญี่ปุ่นในปี 2024 ด้วยยอดจำหน่ายกว่า 6,000 คัน และที่สำคัญรถคันนี้ผลิตในไทย จำหน่ายในไทยและส่งออกไปทั่วโลก ด้วยดีไซน์ long and low เบาะนั่งต่ำท่านั่งสบาย น้ำหนักเบาควบคุมง่าย คล่องตัวทั้งในเมืองและนอกเมือง ร้านเตี๋ยวเตี๋ยวกาญจนบุรี เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวตั้งอยู่บนเนินเขาเหนือวัดถ้ำเขาปูน เป็นร้านที่ตกแต่งสไตล์วินเทจดูกลมกลืนกับสภาพแวดล้อมและบรรยากาศสบายๆ เหมาะสำหรับการนั่งพักผ่อนรับประทานอาหารพร้อมชมวิวธรรมชาติ W Story Cafe ต้องบอกเขาว่าเขาเป็นคาเฟ่ที่น่ารักมาก ๆ แล้วก็ตั้งอยู่ไม่ไกลจากตัวเมืองกาญจนบุรี ไฮไลท์ของที่นี่ก็คือเขาจะตั้งอยู่ติดกับทางรถไฟที่เลียบแม่น้ำแคว Eliminator 400 เป็นรถที่เหมาะกับใครด้วยท่านั่งของเขาด้วยความสูงเบาะที่ไม่เยอะด้วยน้ำหนักตัวรถที่ไม่มากท่านั่งที่สบายเหมาะกับทั้งมือใหม่และก็มือเก่า ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงเพราะว่าด้วยความสูงตัวรถแค่นี้การเดินทางที่ความเร็วในระดับหนึ่งเขาก็ทำได้แบบไม่เหนื่อยอะไรนะแล้วถ้าใครสนใจก็สามารถดูรถได้ที่ Kawasaki โชว์รูมใกล้บ้านท่านนะ